ล่าสุดเนี่ยในประเทศจีนมีการเปิดตัว Dolphin ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ มีการปรับราคาลงในประเทศจีนนะครับ ราคาอยู่ประมาณ ห้าแสน ถึง หกแสนห้าหมื่น คนที่ซื้อ Dolphin ในประเทศไทยเนี่ย ณ ปัจจุบันนี้คือรุ่นเก่า ฉะนั้นปีหน้ามันจะเป็น Dolphin รุ่นใหม่ ซึ่งมีออปชันที่ดีกว่า ถ้าปีหน้ามันอาจจะแพงขึ้น แต่ที่สำคัญคือตอนนี้รัฐบาลไทย support หนึ่งแสน บาทเนี่ย เป็นหัวใจสำคัญมากเลยที่คุณต้องพิจารณาว่า แล้วปีหน้ามันจะมีไหม ดีบีซัวเถาสวัสดีครับ วันนี้เราอยากจะคุยเรื่องดราม่า อี วี ที่เป็นไฮไลท์สำคัญของเดือนนี้เลยครับ มีความปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ผมอยากจะพูดว่ามันเป็นสึนามิลูกเล็กๆ ในลูกใหญ่ๆ ที่เข้ามานะครับ โดยเฉพาะเรื่อง Dolphin เนี่ย ล่าสุดเนี่ยในประเทศจีนมีการเปิดตัว Dolphin ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ มีการปรับราคาลงในประเทศจีนนะครับ ราคาอยู่ประมาณ ห้าแสน ถึง หกแสนห้าหมื่น ถ้าเทียบกับเมืองไทยแล้วมันก็ใกล้เคียงนะครับ เพียงแต่ว่ามันรุ่นใหม่ไงครับ <laughs> ปัญหามันคือมันรุ่นใหม่นะครับ รุ่นเนี่ยมันปรับราคาลง สามหมื่น บาท หรือประมาณ หกพัน หยวนนะครับ มันเป็นการที่เปลี่ยนแปลงสเปคด้วยที่สำคัญมันก็คือว่ามันไม่ใช่ Dolphin รุ่นที่ขายในเมืองไทย มันเป็น Dolphin ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นหน้าเดิมเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่แพลตฟอร์มมันเปลี่ยนนะแพลตฟอร์มมันเปลี่ยนหมายความว่าอย่างไร หมายความว่า specification ในเรื่องกำลังขับมอเตอร์ ในเรื่องของแบตเตอรี่ ในเรื่องของออปชันต่างๆ มันเปลี่ยนแปลงนะฮะ ระยะการขับจาก สามร้อย กิโลเป็น สี่ร้อยยี่สิบ กิโลอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ราคามันยังเหมือนเดิมครับ แต่ว่าสิ่งที่เราจะให้ให้ทำความเข้าใจว่ามันอาจจะไม่ได้เหมือนที่ท่านคิดก็คือมันมี สี่ รุ่น แต่ละรุ่นมันก็มีราคาไม่ไม่เหมือนกัน แต่เราเราเรามองรุ่นที่มันสูงสุดก็คือ หกสิบ กิโลวัตต์ hours เนี่ย มันเพิ่มระยะตั้ง ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตรเนี่ย มันถือว่าเยี่ยมมากเลยนะ สเปคปัจจุบันยังไม่มีนะครับที่เมืองไทยเนี่ย Dolphin สองพันยี่สิบห้า วางจำหน่ายที่ในประเทศจีนมีออปชั่นเหลือเฟือครับ จอใหญ่ขึ้น สิบสองจุดแปด นิ้ว จอ Entertainment นะครับ แล้วก็จอขับขี่ก็ ห้า นิ้วนะครับ มีการสั่งด้วยเสียงนะฮะ มี D-Link Wi-Fi ในรถ มีอัปเดตซอฟต์แวร์ มีกุญแจบลูทูธผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ มีเบาะนั่งแบบระบบอุ่นนะครับ มีระบบชาร์จไฟไร้สาย ห้าสิบ วัตต์นะครับ มีช่องเสียบ หกสิบ วัตต์ของ ยู เอส บี นะครับ มีพวงมาลัยสี่ทิศทาง มีระบบช่วงล่างแบบใหม่เป็น four link อะไรพวกเนี้ย ซึ่งเป็นสเปคที่เปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นนะ มันเหมือนโทรศัพท์มือถือเปลี่ยนรุ่นนะ คนที่ซื้อ Dolphin ในประเทศไทยเนี่ย ณ ปัจจุบันนี้คือรุ่นเก่า ฉะนั้นปีหน้ามันจะเป็น Dolphin รุ่นใหม่ ซึ่งมีออปชันที่ดีกว่า แต่ผมเกรงว่ามันราคามันจะต้องกลับไปที่เดิม ก็ธรรมดาครับ ฉะนั้นถ้าคุณพร้อมที่จะซื้อรถตอนนี้คุณก็ซื้อเลย เพราะมันถูกนะฮะ ถ้าปีหน้ามันอาจจะแพงขึ้น แต่ที่สำคัญคือตอนนี้รัฐบาลไทย support หนึ่งแสน บาทเนี่ย เป็นหัวใจสำคัญมากเลยที่คุณต้องพิจารณาว่า แล้วปีหน้ามันจะมีไหม ถ้าปีหน้ามันไม่มีเนี่ย ไอ้ Dolphin ที่มารุ่นใหม่เนี่ย มันผลิตในประเทศไทยแล้วเนี่ย มันจะคงราคาได้เดิมได้หรือเปล่า ผมก็เลยมองว่าเนี่ยมันยังมีปัจจัยอีกมากมายนะครับที่มันจะต้องเป็นตัวทำให้เราตัดสินใจยาก แต่ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ ตอนนี้ Dolphin คุณหมดแล้วครับพันคันที่เขาสต็อกไว้มันจองไปหมดละฉะนั้นคุณก็ซื้อไม่ได้ละ คนที่ซื้อไปก็ก็คงจะดีใจที่ได้ซื้อราคาถูกนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีคนรุ่นปีหน้าที่เขาซื้อราคาใหม่ แต่ว่ามันก็เป็น option ใหม่ก็น่าจะสอดคล้อง อย่างนี้ครับ ชาวดอยจะไม่เสียใจ หมายความว่าคนที่ซื้อแพงก็ไม่เสียใจ เพราะว่าได้ของดีกว่านะหรือว่าคนที่ซื้อถูกก็โอเคเหมาะสมเพราะว่าเขาใช้รถรุ่นเก่านะฮะฉะนั้นเรามองว่าประเทศไทยเราต้องเผชิญกับสึนามิลูกเล็กๆ อีกหลายๆลูก แล้วจะมีสึนามิใหญ่มาอีกหลายๆลูกนะฮะยกตัวอย่างเช่นสึนามิลูกใหญ่ที่เราจะเจอมันก็คือ อี อาร์ อี วี อี อาร์ อี วี เป็นสึนามิใหญ่มากที่ที่จะมาในปีหน้านะฮะแล้วก็จะมีปิกอัพไฟฟ้าก็เป็นสึนามิอันหนึ่งที่เราต้องเจอนะครับ แล้วก็การที่รถยนต์จีนจะเอารถไฮบริดมาขายในประเทศไทย ซึ่งรถไฮบริดนะขายในประเทศไทยนี่เป็นรถไฮบริดของจีนนะครับจะสู้กับรถไฮบริดญี่ปุ่นเนี่ยจะสู้กันได้ไหม นะ เอ็ม จี สาม จะมาเดือนนี้ราคามันจะเป็นยังไง ล่าสุดเนี่ยวู้หลิงบิงโกมาด้วยราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับผมผมว่ามันแพง เพราะเหตุผลก็คือว่ามันวิ่งได้แค่ สามร้อย โลเองแล้วรถมันเล็กกว่า Dolphin อีกอะฉะนั้นคุณขาย สี่แสน กว่าเนี่ย ถ้าเทียบกับ Dolphin เนี่ยมีรุ่นที่ สี่สี่เก้า เนี่ยมันก็เล็กกว่าแต่ราคามันต่างกันแสนเดียว มันก็เลยดูแล้วมันมันก็น่าจะใช้ Dolphin ดีกว่าไหมเพราะบิงโกนี่มันเล็กลงไปอีก <laughs> แต่พูดยากครับ เพราะว่ารูปลักษณ์มันก็ทันสมัย คนซื้อก็คงจะคิดถึงเรื่อง ไม่จำเป็นต้องเสียเงินอีกแสนหนึ่งนะฮะ ซื้อบิงโกก็ขับไปตลาดได้แล้ว จะไปซื้อทำไมใหญ่โต ก็จะมีกลุ่มตลาดอีกกลุ่มหนึ่งที่ประหยัดแสนหนึ่งเพื่อใช้งานเฉพาะที่เขาจำเป็น ไปส่งลูกไปโรงเรียนไปตลาดซื้อของไปเซเว่นไปนู่นไปนี่นะฮะ ไป อบรมสั่งสอนอะไรก็ว่ากันไป ไปทำงานนะใกล้ๆนะฮะไม่ได้วิ่งไกลอะไรนักหนา พวกนี้ยิ่งเล็กยิ่งดีครับ ที่บ้านที่แคบจอดรถอะไรว่ากันไป แสนหนึ่งก็แทนที่จะทิ้งเปล่าๆก็ประหยัดไปอะไรพวกนี้ นั่นคือข้อดีของวูหลิงบิงโกนะครับ แต่ว่าเราก็มามองสิ่งที่ อี อาร์ อี วี ที่เราบอกว่าเป็นสึนามิลูกใหญ่จะมาเนี่ยทำความเข้าใจนิดหนึ่ง อี อาร์ อี วี นี่เป็นหลักการที่เป็นหลักการที่ดีนะครับ เพราะว่ามันใช้กับรถยนต์หลายรุ่นในประเทศจีน แต่ยังไม่ได้ใช้ในประเทศไทย มันคือ e-power แต่มันไม่ใช่ e-power มันใช้หลักการของการที่ปั่นไฟนะฮะ เอาง่ายๆว่าถ้าคุณมีความรู้หรือเข้าใจเรื่องรถไฟดีเซลนะฮะ เครื่องยนต์ของรถไฟดีเซลก็ไม่ได้ขับเคลื่อนครับ เอาไว้ปั่นไฟ แล้วเอามอเตอร์ขับเคลื่อน การปั่นไฟของมันเนี่ยทำให้มันสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งคือเครื่องยนต์เล็กลง แบตเตอรี่เล็กลง แต่ระยะทางวิ่งไกล แต่ถ้าเกิดคุณใช้แบตเตอรี่ใหญ่ แล้วก็วิ่งไปเหมือนรถไฟฟ้าทั่วไปเนี่ยมันก็ได้นะฮะ แต่ข้อดีของมันถ้าคุณมีเครื่องปั่นไฟเนี่ยคุณไม่ต้องง้อเครื่องชาร์จไฟเนี่ยคุณสามารถไปไหนก็ได้ที่มีปั๊มน้ำมัน อันนี้คือทางเลือกครับ ทางเลือกของคนที่ไม่สะดวกชาร์จไฟ ซึ่งมีอย่างน้อยครึ่งหนึ่งอะครึ่งหนึ่งผู้ใช้รถเนี่ยไม่สะดวกชาร์จไฟ ฉะนั้น เขาก็เหมาะสมที่จะใช้เครื่องปั่นไฟ และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าน้ำมันยังมีอีกมากมายในโลกนี้นะครับ ปั๊มน้ำมันยังมีอีกเยอะนะครับ โรงกลั่นน้ำมันมีเป็นพันหมื่นแสนแสนโรงในโลกนี้นะครับ ฉะนั้นเรายังมีน้ำมันใช้อยู่ครับอีกนาน ถ้าคุณจะเลิกใช้น้ำมันแล้วน้ำมันจะไปไหน ฉะนั้นคนที่ขายน้ำมันเขาก็ต้องพยายามให้คุณใช้น้ำมันต่อไป ฉะนั้น การที่มีเครื่องยนต์ปั่นไฟดีที่สุดก็คือมันสามารถทำให้น้ำมันใช้ได้อยู่ แล้วคนใช้รถก็มีความสุขในการใช้รถที่ไม่ต้องไปชาร์จไฟ แล้วไม่ต้องใช้แบตเตอรี่เยอะ แบตเตอรี่ก้อนเล็กก็พอ เพราะทำให้การใช้แบตเตอรี่น้อยลง ทรัพยากรของโลกในเรื่องการใช้แร่ธาตุในการผลิตแบตเตอรี่มันก็น้อยลง เพราะว่ามันหายากนะครับ แร่ในการผลิตแบตเตอรี่ก็ไม่ได้ง่าย อย่าลืมนะครับว่าเครื่องปั่นไฟในรถยนต์ อี อาร์ อี วี มันจะเล็กลง มันก็ใช้ไฟฟ้าจากการปั่นไฟ น้ำมันก็ใช้น้อยลงนะฮะ แบตเตอรี่ก็เล็กลง ทุกอย่างมันดีหมดแหละครับ มันเหมือนกับเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่ทำให้ทุกอย่างมันลงตัวนะครับ ฉะนั้นการผลิตรถยนต์ อี อาร์ อี วี ในประเทศจีนจะเป็นอีกเทรนด์หนึ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ พร้อมๆกับไฮบริด ตอนนี้เขาจะทำไฮบริดและ อี อาร์ อี วี พร้อมๆกันไปก็ได้ครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้า อย่าลืมนะไฮบริดก็ประหยัดน้ำมันครึ่งหนึ่งของ ไอ ซี อี นะครับ ฉะนั้นการใช้เครื่องยนต์ไฮบริดก็เป็นอนาคตที่น่าสนใจอยู่ เราก็เลยคิดว่าสึนามิของที่เกิดจากอุตสาหกรรม อี วี ไฮบริด เนี่ยมันจะต้องเป็นกระแสอีกกระแสหนึ่งที่เราจะเจอกันในปีหน้า อย่าลืมนะครับว่า อี วี นี่เกิดขึ้นมาด้วยการสนับสนุนจากรัฐบาลไทยนะฮะ แล้วก็ได้สนับสนุนจากเทคโนโลยี อี วี ของจีนที่พัฒนาเร็วมากรุ่นต่อรุ่นนะฮะ ทำให้การใช้รถ อี วี ในเป็นประเทศไทยเป็นไปได้ ในจีนเนี่ยเคยเริ่มต้นด้วย หกร้อย แบรนด์นะครับ อี วี ตอนนี้เหลือ ร้อย กว่าแบรนด์นะฮะ และคาดว่าอนาคตจะเหลือประมาณ ห้าสิบ แบรนด์ที่จะขายอยู่นะฮะ แล้วจะก้าวต่อไปของ อี วี คืออะไร ก้าวต่อไปของ อี วี ก็คือกลายเป็น Plug-in Hybrid อี อาร์ อี วี อาร์ อี อี วี นะฮะ เป็นแบบที่เรียกว่าเราจะทำให้เราใช้รถได้อเนกประสงค์มากขึ้นนะฮะ อย่าลืมนะครับว่าบางคนก็ยังถนัดใช้รถน้ำมันอยู่ เขาก็อาจจะหันไปหาไฮบริดนะ ซึ่ง เอ็ม จี สาม Hybrid ที่ออกมาเนี่ยมันจะเท่ากับ เอ ที เลย แต่มันเป็น Full Hybrid ครับ มันจะมี Economy Space ที่ดีมากนะฮะ ลักษณะของ Full Hybrid มันก็จะมีการประหยัดน้ำมัน แล้วก็มีการใช้งานหลากหลายมากขึ้นนะฮะ ซึ่งตอนนี้ Suzuki ก็มี รถไฮบริดออกมาแล้วนะครับ ซึ่งคาดว่าคงจะขายในปีหน้านะฮะ แต่เป็นการนำเข้าจากอินเดียนะฮะ มาประกอบที่อินโดนีเซีย แล้วก็ส่งในประเทศไทยไม่เสียภาษี ก็จะราคาไม่แพงมากนัก ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่าเขา Suzuki Hybrid เนี่ยขายในอังกฤษแล้วนะครับ ขายในยุโรปแล้วนะครับ คันล้านกว่าบาท แต่มาขายในอินเดียด้วยเหมือนกันนะฮะ อินเดียขาย สามสี่ แสน อะไรไม่รู้ ผมก็งงมากเลย ผมก็ไม่รู้ว่าเข้ามาในประเทศไทยจะขายเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิน หกแสน ขายไม่ได้ครับ ผมมั่นใจ ฉะนั้นเขาอาจจะขายอยู่ ห้าแสน หกแสน อะไรประมาณนั้น เพราะมันจะมีคู่แข่งมากมายที่ออกมาสู้กันก็คือ Dolphin นะ Honda City เอ็ม จี สาม อย่างเงี้ย มันจะอยู่ราคาประมาณ ห้าแสน หกแสน นะฮะ ตลาด อี วี ก็เลยมีคู่แข่งมากมายนะที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยฮะว่าสงครามราคาเนี่ยมันเป็นตัวตัดสินเหมือนกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทย โดยเฉพาะสงครามราคา อี วี เนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้วนะฮะ มันจะเป็นวงจรอุบาทหรือเปล่าเหมือนที่นิเคอีเอเชีย นิเคอีเจแปนพูดไว้นะว่าการลดราคาจากยอดขาย รถ อี วี เนี่ยทำให้รถญี่ปุ่นเน่า <laughs> รถมือสองพังนะฮะ ไฟแนนซ์มีปัญหานะครับ เหตุผลเพราะอะไร เพราะว่าผลกระทบต่อรถญี่ปุ่นมันสูงอ่ะ เพราะว่าคุณเล่นลดราคามาอย่างเงี้ยมันเท่ากับรถญี่ปุ่นที่เป็นไฮบริดนะ แล้วสมรรถนะมันดีกว่าเยอะนะ ผมยกตัวอย่างเช่น เอทีฟ เนี่ย เครื่อง หนึ่งร้อยสิบ แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันนะฮะ เทียบกับ Dolphin นะฮะ สองร้อยเก้าสิบ นิวตัน สองร้อย แรงม้าอะไรมันโอ้โห มันพลังมันต่างกันเยอะ ฉะนั้นเวลาคุณขับ เอทีฟ แล้วก็มาขับ Dolphin คุณจะเห็นความแตกต่างเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ บางคนก็บอกว่าไม่สนใจ ผมไม่ได้รีบไปไหน แต่ว่าถ้าพูดถึงความมันความสนุกในการขับเนี่ย ยังไงรถใหญ่รถแรงม้าสูง รถแรงบิดสูงมันขับง่ายขับดีอยู่แล้วครับ มันลื่นครับ แต่ถ้ารถมันอื้ออื้ออาอื้ออาก็แล้วแต่ครับ ถ้าคุณชอบอื้ออาอื้ออาคุณก็ใช้ได้ครับ เพราะมันเป็นรถน้ำมันไง มันก็ได้แค่นั้นแหละนะฮะ แต่ถ้าเป็นไฮบริดก็อาจจะดีขึ้นนะฮะ เดี๋ยวแล้วไฮบริดมันก็แพงขึ้นมาอีกนะฮะ มันก็จะค่อยสูสีกับรถรถไฟฟ้านั่นแหละครับ ฉะนั้นเราก็เลยมองว่าเทสลาก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่มี ผลต่อโลกเราในเรื่องของแบตเตอรี่ รถแบตเตอรี่ รถไฟฟ้าเหมือนกัน เพราะว่าเทสลาเขาเป็นจอมลดราคาเหมือนกันครับ จอมฟันราคาเหมือนกันครับ คนแรกที่ลดราคาฟันราคาคือเทสลานะครับ เพราะเขาขายไม่ดีปุ๊บเขาฟันราคาทันทีเลยนะครับ ในประเทศจีน แล้วเทสลามีนโยบายที่จะผลิตรถที่เรียกว่าโมเดลสองออกมาเนี่ย แน่นอนครับ มันจะเป็นสึนามิอีกลูกหนึ่งเนี่ยที่จะต้องมากวาดนะฮะ ลูกค้าจำนวนมากนะครับ ที่ชื่นชมในแบรนด์นะครับ เพราะอย่าลืมนะครับว่าโมเดลสองเนี่ยมันเป็นรถขนาดประมาณ เอ็ม จี สาม เนี่ยแหละครับ หรือว่า เอ ที นี่แหละครับ ราคาไม่เกิน แปดแสน นะ ก็ยังแพงอยู่ดีนะ ถ้าคุณไปซื้อ Dolphin หกแสน แล้วคุณมาเทียบกับเทสลา แปดแสน แต่ก็มีคนซื้อครับ เพราะว่ามันเหมือนกับ Apple กับ Samsung อ่ะ มันใช้ Apple มันก็อยู่ดูดูแพงๆหน่อย แต่ว่าสเปคก็คล้ายๆกันแหละครับ คือถ้าเป็นผมผมไม่คิดมากครับ ผมไม่ได้ชอบแบรนด์แล้วครับ ผมใช้อะไรก็ได้ แต่ถ้าบางคนเขาชอบแบรนด์ ชอบดีละดีไซน์รูปลักษณ์ก็โอเคครับ มันเป็นทางเลือกของคนเนาะว่าคนไหนที่มีวิธีคิดแบบแบรนด์เขาก็จะซื้อแบรนด์ บางคนที่มีวิธีคิดแบบคุ้มค่าก็จะซื้อแบรนด์ประมาณพอได้รับได้แล้วก็บริการดีนะฮะ เสร็จแล้วก็อาศัยราคาไม่แพง อย่าลืมนะครับ แล้วรถไฮบริดเนี่ยเป็นตัวแปรตัวหนึ่งที่สำคัญมากเลย ที่จะทำให้ อี วี โตไม่โต ถ้าไฮบริดโต อี วี ก็ไม่โตครับ ฉะนั้นการที่เราจะทำให้รถอนาคตของรถ อี วี เนี่ยมันโตเนี่ยก็มาดูที่ไฮบริดแหละครับว่าเทคโนโลยีตระกูลไฮบริดที่เกิดขึ้นเนี่ยการแข่งขันมันจะรุนแรงแค่ไหนนะครับ ดาบแรกของไฮบริดจะมา เอ็ม จี สาม เดือนกรกฎาคม ปีหน้าคิดว่าจะมีรถไฮบริดมากมายจากประเทศจีน แล้วจะมี อี อาร์ อี วี อีกกลุ่มหนึ่งที่มาอีกมากมายที่เป็นดาบสอง ดาบสาม นะฮะ สึนามิไทยในเรื่องยานยนต์จะก่อกำเนิดขึ้น เห็นเป็นลูกแรกในเดือนนี้ และจะมีลูกต่อๆไป ลูกต่อๆไป ลูกใหญ่ที่สุดก็คือ Pick Up อี วี Pick Up อี อาร์ อี วี จะโททาโถมเข้ามาในตลาดรถยนต์บ้านเรา ปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมกับ Solid State ซึ่งไม่รู้จะมาจริงหรือเปล่า อย่าลืมติดตามชม กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณ และสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถา เพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจ และรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร